ไก่ไม่มากินเลยกกไก่มันไปกินปวกจไก่ตัวนั้นกินอยู่บ่ครับจ้าคือจับงงไก่แม่ไก่มันไปกินปวก ไกลไม่มาเลยแห้วอีกแล้ววันนี้ยปวกยังไม่หมดเลยยังไม่เช้านะหกโมงยังไม่สายเป็นอีกเด้อกุ๊กกุกกุ๊กกุ๊กกุ๊กุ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 ก เด็กไก่ไก่ดำม,มาแล้ววันเลยนี่ลูกไก่ดำไปส่เบิร์ทุกโบเห็นมาเลยวันแล้วล,ลูกหยาดมันหยาดเนะยฮะวันให้มันเลยเพราะแล้วเอาไปเท่เห็เป็ดนำ้ำหนุนไปเทเห็เป็ดนำ้ำ นั่งยูหันละไกหยากเนะ้หันมันนี้แหละนะ่้มันกินแค่สองตัวเนี่ย,ยเดยมาอีกแล้วตัวหน,นึ่งมันมีเขาอยู่ในหน้าหลายมันบอกคือมันบอกกินเขา มันไม่กินข้าวสารนะมันไปกินข้าวเปลือกหมดแล้วครับปล่อยมันปล่อยมันไก่หยาดนี่นันโอ้โขกไก่ผูก กินข้างนอกก่ไปเขามแหละรได้ไกูเบุ๊ดอุม้ม ไก่หนูอยู่สายไก่นูมาแล้วยังไกงไม่มาเลยไก่ไม่มาเห็นไหมไก่ไม่มา,ม,ม,า,ม,ม,ม,ามันลงไปกินเขาเปลือกเบิดเขาเปลือกอยู่ในไฮน่า,นานนนนปุบกครับ มากินแค่ตัวเดียวที่เหลือไปไหนหมดกับม่ลูกลงไปกินเขาข้างล่างแล้วลก,กับไก่กับม้าเลือดแต่หมาหม,มามันยไมต่ตั้ง ปล่อยมันมาหนะปล่อยมันนะชาเขียวนวดหนังไงชายมา <c oughs> มันก็ไม่กินข้าวสิมามจะไปกินข้าวสารได้ยังไงล่ะลูกมันกินข้าวไก่ไม่ได้มามันจะตายนะครับผมมันบ่อตาย <c oughs> มากินข้าวสารมันบ่อตายไม่กิ่ตัง <c oughs> กัดกันมันหยอกกัน โดียกกันแล้วก็ะซิบตายแล้วมาอเอาถวยเก็บก่อนเอาถวยไปเก็บในแม่สิไปใายเขาใช้เขาก่อนครับชาเขียวชาเขียว ชาเขีวยชวยชาเขีวยวกินข้าวสารนะชาเขียวชาเขียว ก็แค่ยี่ตังเป็นแค่สายเช้านอนสีสีสีแบบนี้ใน <c oughs> ตอนนี้สายเช้าเนาะววันนี้หนาวไหมไม่หนาว <c oughs> วันนี้ไม่หนาวเนาะวันนี้ไม่หนาวเท่าไหร่แดดออกแล้วจมานี่มันน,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 นูนมันจะนอนกับหนอนได้ดิ นอนนอนโอเคได้วแม่เอางัวออกไปหากินหญ้าก่อนบ๊ายบายบายหลังใส่ยัง